สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมูลเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาดูเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่าเห็นโมเมนต์สโมสรลีกต่างประเทศมีการชื่นชมสาวไทยของเราแบบนี้ก็น่าประทับใจมากๆเลยครับ อย่าง NEC อย่างที่เราทราบกันเลยว่าเพียวอัจฉราพรคงยศก็ได้มีการต่อสัญญาเซ็นสัญญากับทีม NEC เป็นฤดูกาลที่ 2 NEC ก็คงจะติดใจในเรื่องต่างๆของเพียวครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยทีมทำแต้ม การที่เพียวเข้ามาในทีมนั้น ช่วยทีมเพิ่มศักยภาพได้อย่างดีเลย แล้วล่าสุดทีม NEC ก็ได้มีการสร้างบทความที่ทำให้รู้จักอัจฉราพร โดยได้มีการเขียนหัวข้อว่ามารู้จักอัจฉราพรกันเถอะ โดย NEC ได้มีการบอกว่าเขาเป็นหัวเสาชั้นนำของประเทศไทย และกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 ของเขาในปีนี้ หลังจากที่มีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ในฤดูกาล 2023 นอกเหนือจากการผสมผสานสารพัดประโยชน์ที่ใช้ประโยชน์จากความคล่องตัวแล้ว เพียวมีการกระโดดแบบสปริงที่แหลมคมและเจาะเข้าไปในคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม เขายังมีชื่อเสียงในการรับและสามารถทำการรับได้อย่างมั่นคง และมีตำแหน่งที่แม่นยำ เขายิ้มแย้มอยู่เสมอและมีจิตใจที่ดีทำให้ทุกคนรอบตัวของเขามีความสดใสมากขึ้น นี่แหละครับเป็นสิ่งที่สโมสร NEC ที่อ่านจากบทความนี้ที่เขาได้พูดถึงเพียว เห็นได้ชัดเลยครับว่า NEC ประทับใจในตัวของเพียวอัจฉราพรคงยศของเราเป็นอย่างมากเลยครับ จึงได้ทำการเซ็นสัญญาแล้วก็ให้ร่วมเล่นกับสโมสรเป็นฤดูกาลที่ 2 นี้สำหรับลีกญี่ปุ่น เอาเป็นว่าก็มารอเชียร์เพียวอัจฉราพรคงยศกันครับ ซึ่งสำหรับบทความนี้สิ่งที่น่าประทับใจมากๆ นอกเหนือจาก skill ต่างๆ หรือความสามารถของเพียวที่จะเข้าตา NEC แล้ว เขาก็บอกเลยครับว่าเพียวยิ้มแย้มอยู่เสมอ และมีจิตใจที่ดีทำให้ทุกคนรอบตัวของเพียวสดใสมากยิ่งขึ้นทำให้เพื่อนร่วมทีมสดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจจริงๆ กับความเป็นเอกลักษณ์ของสาวไทยของเรา ที่ว่าไม่ว่าจะไปอยู่ลีกไหน ก็มักจะได้รับคำชื่นชมแบบนี้อยู่เสมอ นี่แหละครับ สาวไทยของเราเพียบพร้อมทั้ง skill ต่างๆ ความสามารถ แล้วก็นิสัยลักษณะส่วนตัวเลยจริงๆ สุดปังเลยครับ สาวไทยสร้างความประทับใจให้กับสโมสรชั้นนำได้ขนาดนี้ครับ